ฐมนตรีระบุนะครับว่าวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ครับจะมีการแถลงความชัดเจนของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะครับยืนยันรับฟังความเห็นต่างของทุกๆฝ่ายครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าความคืบหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทครับจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะทราบข้อมูลของโครงการทั้งหมดขั้นตอนและกติกาที่ชัดเจนโดยคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะแถลงข้อมูลซึ่งที่ผ่านมาตนรับฟังข้อเสนอแนะของทุกฝ่ายมาโดยตลอดทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ทุกฝ่ายยอมรับว่าต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจและอยากให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนโยบายใดเป็นนโยบายสำคัญ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าจากการหารือร่วมกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในนโยบายดังกล่าวไม่ติดประเด็นใดค่ะแต่ให้ระมัดระวังการดำเนินนโยบายที่ต้องเห็นภาพในระยะยาวและผลต่อเศรษฐกิจภาพรวมซึ่งในการแถลงข้อมูลนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต จะมีความชัดเจนในทุกเรื่องและยืนยันว่าจะทำให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดไม่มีการคอร์รัปชันในเชิงปฏิบัติส่วนการกำหนดพื้นที่การใช้หรือการระบุให้ถอนใช้เป็นเงินสดแล้วไปใช้ที่จังหวัดอื่นนั้นส่วนตัวไม่เห็นด้วยค่ะเนื่องจากนโยบายนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนเป็นหลักค่ะ
คงต้องติดตามกันจริงๆนะครับว่าวันที่ สิบ นี้จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับหลายๆข้อสงสัยก็คงจะจะได้ทราบกันแล้วโดยเฉพาะเงื่อนไขต่างๆ
ใช่